รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กัน
แซ่บ แซ่บในรายการปากว่ามือ
ปากว่ามือ นี่ผมจะบอกว่าที่ที่ผมจะพาไปนี่เหมาะกับวันเด็กมาก
ที่ไหน
ยังไง
เพราะจะเป็นสถานที่ที่เหมาะจะพาคุณลูกเนี่ยไปเที่ยวกับดิสนีย์แลนด์
หุย
ที่ไหนอ่ะ
อ้าวผมพาไปหลายที่มีทั้งดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ซีที่ญี่ปุ่น
ฉันไม่มีกำลังอ่ะ
อ่ะงั้นดูไปก่อนดูไปก่อน
เออ
เดี๋ยวจะพาไปซาฟารีก่อน
แถวบ้านด้วย
แต่จริงๆในเมืองไทยต้องซาฟารีจ้ะ
ใช่เดี๋ยวก็สวยแล้วอ่ะ
จ้า โอ้ย
แต่ว่าไปดูที่นี่เป็นอ่ะ
อะไร
คุยกับยีราฟ
อะไรอะไร
ทำไมทำไมทำไมเอาไปนว่าไปดูก่อนดีกว่าว่าจะน่าสนใจและน่าเที่ยวขนาดไหนไปชมกันเลยครับ สาวกตัวจริงของดิสนีย์ต้องไม่พลาดอีเวนต์พิเศษต้อนรับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ที่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมถึง ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ ที่โตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทซึ่งทางฝั่งโตเกียวดิสนีย์แลนด์เนี่ยได้จัดขบวนพาเหรด Dreaming Up ในรูปแบบ Special Version นะครับ โดยพาเหรดเนี่ยจะมีการแวะจอดชั่วคราวในจุดจุดหนึ่ง และจะมีการเชิญผู้ชมออกมาเต้นรำและร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน พร้อมการแสดงชุด Celebration Street เวอร์ชันพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะครับและทางด้านของโตเกียวดิสนีย์ซีก็ไม่น้อยหน้า งานนี้จัดตัวละครจากสังกัดพิกซ่ากันมาเพียบเลย ในการแสดงชุดพิเศษจะมีชื่อว่า Pixar Playtime Pals นะครับ พร้อมตกแต่งบรรยากาศรอบๆ park ให้เป็นเสมือนบอร์ดเกมขนาดใหญ่โดยหมุนเล่นเกมจากการ์ตูนดิสนีย์พิกซ่าเรื่องต่างๆ ซึ่งในปีนี้นะครับก็มี prop ใหม่ๆ อย่างเช่น มุมถ่ายภาพจากโคโค่หรือเจ้าแจ็คแจ็คตัวยักษ์จาก Incredibles ภาค สอง ด้วยนะครับ เพิ่งจะเริ่มอีเวนต์ไปไม่กี่วันเอง ถ้าใครสนใจเนี่ยก็รีบจองตั๋วไปพบกับอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้กันเลยนะจ๊ะ
อยากไปดิสนีย์ซี
เขามีผู้ขบวนพาเหรดหน้าพาน้องทีไปนะ
อยากพาไปวันนี้พรุ่ง
ไปแต่งชุด
แล้ว
นี้
mermaid
แล้วมันเป็นเมืองเลยเข้าไปอยู่ข้างในได้เป็นอาทิตย์เลย
อยากพาไปแบบมีลุงป้าแล้วก็ทีเท่านั้นน่ะ
โอ้ยจริง
แล้วพ่อ
แล้วพ่อแม่เขาล่ะ
อยู่นี่
พ่อแม่ก็อยู่นี่
อาร์ตเองแยมเอง
ถ้าบอกว่าถ้าฉันมีผัวมีลูกฉันก็จะพาไปดิสนีย์แลนด์
จะจะมีผัว
มีผัวคนไหน
พูดพูดให้เต็มปากปีใหม่แล้วต้องพูด
เขารอสามีตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้ว
ไม่ต้องรอค่ะวันนี้มาเนี่ยหนูยังต้องไปรับเลยค่ะ
ทำไมจะต้องออกมาแฉ
ไม่มีใครไปรับ
อ่ะ
ก็ไม่รู้กันค่ะ
เธอก็ไปรับพี่เขาหน่อย
มันมีไหมเราไปรับ
แต่วันนี้มีครอบครัวน่ารักมา
อ้าวใช่ใช่ใช่
น่ารักมาก
เป็น
ลูกสาวน่ารักมาก
คุณแม่คุณลูก
ครอบครัวนักเที่ยวด้วยเพราะดูในไอจีเขาโอ้โหออกชุด
คุณแม่เขา
ครับ
นู่นชุดนี้เต็มไปหมดเลยนะ
ครับต้องรีบเชิญถ้าไม่เชิญกว่านี้จะดึงของในสตูเราไปหมดแล้วเอามาเชิญพี่แอนกับน้องริชา
ไปอุ้มมา
เย้แปลกสอนจ้ะแปลกสอนแปลกสอน
ว ายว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 ายสวัสดี
สวัสดีครับพี่แอนจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนค่ะ
ริชา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก ลิชาเด็กหญิงลิชากี่ขวบ
ลิชาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ลิชา
ลูก
อันแนะนำตัวก่อน My name is ลีอะไร
ลิชา
กี่อะไรกี่อะไร
เชื่อ
อีอันอึก
กี่อะไรปึ๊บ
เอ้ย
กี่ขวบคะ
ไอไอ
กี่ขวบคะกี่ขวบบอกก่อนกี่ขวบ
กี่ขวบบอกก่อน หนังว่า
สอง
อ้า
อาจจะยังไม่ชินไงเดี๋ยวเป็นแป๊บหนึ่งเนาะ
ว ยังไม่ชินยังไม่ชิน
เห็นบอกว่าน้องริชาเนี่ยเป็นเด็กที่แบบสมวัยมาก คือแบบบางทีอาจจะพัฒนาการเร็วกว่าเด็กคนอื่นด้วยซ้ำ
อ่า ใช่
เนอะ
นี่ลูกโป่งลูกโป่งสีอะไรคะ
ก็ก็แบบเหมือน คือคือคนเป็นแม่นะมันก็จะมีการแบบคอยคอยดูว่าแบบเฮ้ย
สีอะไรลูกโป่งสีอะไร ลูกโป่งสีอะไร สีเหลือง
คอยเช็ค
มันจะมีแอป
ตามตามอายุ
พัฒนาการ
มันจะมีอะไร
เลยไหม
อ่
ไปตามอายุอ่าน
อ๋อ
า
หนังสือว่าเด็กอายุเท่านี้ควรจะทำอันนี้ได้หรืออย่างเงี้ยเราก็
เขาบอกสีเหลือง
ครับ
สีเหลือง yellow
จะอ่านหนังสือมาตลอดก็จะสังเกตว่าเฮ้ยบางทีอันนี้เอ้ยหามันมันไม่ใช่มันทำตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
yellow
อ๋อแสดงว่าก็เร็วกว่าเกณฑ์
อะไรอย่างเงี้ยต้องอ่านข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยว่าไงครับ
นี่สองขวบจริงเหรอ
สองขวบสี่เดือน
เขาดูโตเนอะ
เธอการพูดคุยเหลือมันสี่ขวบเลยนะ
เด็กอยู่นี้โตเร็วเออว่าพัฒนาการเขาจะ
ใช่เนาะ
โตใช่พัฒนาการเขาเขาเขาดี
แบบ พัฒนาการจะรถติดมากนะช่วงเนี้ย
ตีโดนตี
ไม่ใช่สิก็ทำทางด่วนเหรอไม่ได้ทำ
เขาทำรถมา
ทีนี้
รถไฟฟ้า
อ่ะ
แล้วแบ่งหน้าที่ยังไงใครเลี้ยงดูฮะคุณพ่อดูแลยังไงคุณแม่ดูแลยังไง
คุณแม่คุณแม่เป็นแม่บ้าน
full time mom ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์สามปีเซ็นสัญญากับสามีว่าเธอทำหน้าที่หาเงินเข้าบ้านฉันทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน
โอ้ อุ้ยเลิศ
แล้วแล้วแล้วเวลาเราสามปีเนี้ยเราสามารถใช้เงินอย่างบ้าคลั่งไหมหรือว่าจะต้องมีการดีลกันว่ายังไง
ไม่เราก็แต่แต่พอเป็นแม่เราทุกอย่างที่เราเราจะใช้อะไรเงี้ยมันจะนึกถึงเขา
ครับ
นึกถึงลูก
ก่อน
นี่
ก่อนจริงจริง
การใช้จ่ายเรามันหมดไปโดยที่แบบเฮ้ยอยากได้อันนู้นอยากได้นี่มันหมดไปเลยอะคือจะแบบเอ้ยถ้าอันนี้มันจะได้นี้ของลูกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะไม่
อ๋อเหรอโอ้จริงเนอะ
มีเขาเป็นหลักแล้ว
ค่อยใช้เงินแบบฟุ่มเฟือย
เสื้อผงเสื้อผ้าเราก็ดีลกับเจนสุดาแบรนด์มาแล้วก็
ใช่ จริงๆนี่คือแบบจนจนแบบรู้สึกเกรงใจเพื่อนมากคือไปออกรายการไปอะไรก็จะแบบเฮ้ยซื้อชุดที่เป็นหมื่นไปใส่มันแบบ
ใช่ไหม
แก
ครั้งเดียวก็จะแบบเจนขอยืมชุดตัวนี้หน่อยตอนหลังๆไม่คุยกับเจนเกรงใจเพื่อนโทรหาเลยค่ะส่งชุดมาให้พี่หน่อยพี่จะไปออก
เออ
อ่า
รายการอะไรอย่างเงี้ยคือตอนหลัง
คุณเจนยังไม่รู้เลยว่า
เจนไม่รู้เลยแบบ
สีอะไรสีอะไร
เจนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะหลักๆเราก็อยู่บ้านอยู่แล้วด้วยเนอะ
ให้เหรอ
ใช
เพราะเป็น full time mom อะไรเงี้ยเนาะ
่ฉัน full time mom เลยอะไรอย่างเงี้ยก็
โอเค
อุ้ยระวังหลุด
สนุกดี
ลิชาเลี้ยงยากไหมอ่ะ
เออ
ไม่ยากคือโชค
ไม่น่ายากนะดูสภาพแบบไม่ยากหรอก
ไม่ยาก
ดีมากตั้งแต่แบบตั้งแต่การตั้งท้องของ
ลูกคุยง่ายใช่ไหม
อืมอืม
แอนนี่คือแบบตอนท้องก็ไม่แพ้ท้องทุกอย่างดี
ไม่แพ้เลยเหรอครับพี่แอนหนูเนอะ
ไม่แพ้เลยไม่แพ้ท้องไม่เป็นอะไรเลย
โหโชคดีมาก
แล้วก็แบบทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ดีที่เราเปลี่ยน
จับมือ
attitude ด้วยคือปกติจะเป็นคนขี้เหวี่ยง
อ้าว
แล้ว
ขี้โมโห
มา
อ้าวทำไง
หงุดหงิดง่ายด่าแฟนด่าผัว
มามามา
ครับ
อะไรมันจะง่ายมากแต่ก็เลยตั้งว่าแบบเฮ้ยถ้าท้องเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคนละคนนะ
จับมือกัน shake hand
เออ
คือจะพยายามอารมณ์ดีจะไม่
ผูกก่อนผูกก่อนผูกก่อน
ครับเพื่อเขาด้วย
หงุดหงิดแล้วมันก็เรื่องจริงเพื่อเขาด้วย
เอามาส่งผลถึงเขา
มันส่งผลจริงๆออกมาเขาก็เป็นเด็กอารมณ์ดีไม่ค่อยร้องเลี้ยงง่าย
โอ้
ครับ
คือแบบกินนมแล้วก็นอนเนาะคือแบบปกติเขาจะแบบตอนที่เรากลับมาบ้านพยาบาลบอกต้องปลุกทุกสองสาม
ได้แล้ว
อ่า
ครับครับ
ชั่วโมงให้มากินนม
ให้มากินนมอืม
ตอนอาทิตย์แรกเราก็ทำก็ปลุกเขาเขาก็เหมือนหงุดหงิดเราก็ไปถาม
ครับ
เออ
หมอแบบลูกไม่ตื่นเราต้องปลุกไหมหมอบอกนอนไปเลยคือถ้าเด็กมันหิวมันตื่นเองไปปลุกมันมันยังไม่อยากจะกิน
โอ้
เออเออเออใช่ใช่
ไปปลุกมันก็อารมณ์หงุดหงิดเออก็ปรากฏว่านางก็นอนสี่ชั่วโมงแบบยาวก็คือแบบยาวกว่าปกติ
เออก็จริง
พ่อแม่ก็ดีด้วย
อะไรเงี้ย พ่อแม่ก็ดีเราก็เลยสบาย
ก็เหมือนมีคนมาปลุกเราตีสามมากินข้าวกันแล้วตีกินข้าวแล้วเร็วกินข้าวตีสาม
มันยัง ใช่ตีสองตีสามถูกไหมหกโมงต้องตื่นอีกแล้วคือ
อ๋อ ก็ยังไม่หิวเอ๊ เราจะปลุก
ปล่อย
เด็กๆต้องแบบเลี้ยงยากมาก
เด็กๆ
อะไร
ไม่เลี้ยงอย่างนี้
งอแงมากเลยเนี่ย
ใส่เหมือนคุณแม่มา
สุดยอด
เออเหมือนใคร
นิสัย ก็ก็เหมือนเหมือนแม่เหมือนแม่เหมือนแม่ก็จะมีแบบดราม่าเล็กๆ
ซึมซับอะไรจากคุณแม่ไปบ้าง ชอบสวยงาม
อ๋อมีดราม่า
อะไรเงี้ยดราม่าดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่า
ผู้หญิงผู้หญิงหน่อย
ไม่ไม่เอาจ๋าไม่แบบไม่เอาแบบแกล้งพ่อ
อุ๊ย พูดอย่างนี้เลยฮะ
เอาแกงพ่อ
ไม่เอาจ๋าไปอะไรเงี้ยคือแบบแกล้งอะ
อืม
เชิญที่น้องใหม่
แกล้งแบบเวลาจะหอมจุ๊บคือ
Oh,
แบบแล้วโดนหลอกง่ายมากคือจะบอกว่าริชาขอจุ๊บหน่อยเขาก็แบบไม่
you found something.
ได้ไหม
ให้
อุ๊ย
งั้นงั้นงั้นมาจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บพ่อหรือมาจุ๊บคุณตาได้ไหมก็แบบเด็กมันซื่อเนาะก็เดินไปจุ๊บให้เขาจุ๊บแต่ไม่จุ๊บเขาอะไรอย่างเงี้ยเออคืออะไร
เออ อ่า
Fried egg ไข่เจียวไข่เจียว
อย่างเงี้ยชอบทำอะไรแบบ ตลกตลกแบบ
คือเราอะ
ริชา
เราอะบ่มเพาะเรื่องดีๆให้กับเด็กอยู่แล้วแหละทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วเด็กเขาก็จะมีลักษณะนิสัยของเขาทุกคนใช่
อืม มีลักษณะของเขา
อืม
ไหม
ของเขาอยู่อะไรเงี้ย
ริชาจุ๊บแม่หน่อยสิจุ๊บแม่ให้ดูหน่อย
จุ๊บแบบนี้เร็ว
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย เอาจุ๊บๆเลยเอ
ไอ้น่ารัก
เอ
อ
เฮ้ยดูสิ
๋ย
น่ารักอู้
รู้เรื่องลูก
นี่คือทำอะไรเข้าเต้า
เข้าเต้าอีกแล้วเข้าเต้าเข้าเต้า
นี่ยังเข้าเต้าอีกเหรอ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
เลิกตั้งแต่สิบเอ็ดเดือนไม่มีแล้วเลิกสิบเอ็ดเดือนก็คือไม่ได้เข้าเต้าเลย
อายุสองขวบเข้าเต้า อ๋อโธ่
เขาจัดวาง
เห็นอย่างนี้นะคุณผู้ชม้
โอ
ริชาเนี่ยคิวคิวแน่นมากเพราะคุณแม่เนี่ยลงคิวริชาแน่นทั้งสัปดาห์เลยจะแน่นเพราะอะไรยังไงเนี่ยนะ
เดี๋ยวแตกนะคุณ
จริง
ช่วงหน้ามาคุยกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์มอบให้
อุ้ย
อืมอันนี้ดีงามอันนี้ดีงาม
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อะไรคะ
ลุงลุงน่ากลัว
ยาสีฟันคาปิทาโน่หนึ่งเก้าศูนย์ห้านั่นเองมอบให้นะ
ครับผม
เอาไหมคะ
ซึ่ง
เอ
ทั้งเซต
อ
ฝากแม่จ๋าด้วยนะ
เลย
วิชาแปรงฟัน
เป็นออร์แกนิก
ออร์แกนิก
อืม
ใช้ได้ทั้งครอบครัวเด็กก็ใช้ได้ปลอดภัยนะ
โอ
จากอิตาลี
ครับ จากอิตาลีของดีงาม
ของลิชาต้องสีชมพูแน่เลยอ่ะ
วิชาสีอะไรคะเนื้อสีอะไร
สีอะไรคะ
สีอะไรด้วย
อ่ะสี
สีเขีย
เอาสีเขียว
เขียว
ว
มีหลายสูตรเลยนี้เลย
หล่อน่ารัก
ใช
มีสีแดง่ด้วย
ด้วย
ดึงผิดปกติ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ค่ะ กระดูก
ะนี่เดี๋ยวเราไป
ะ
ช่วงหน้าฮะคิว
มามาต่อ
คิววิชาเต็มมากจ้ะ
ครับ
หกถึงเจ็ด เจ็ดถึงแปด แปดถึงเก้า
วิชามีตังค์ป่ะช้อปปิ้งอ่ะ แล้วแล้วทำยังไงอ่ะ
ไม่มี เออทำไง
เออทำไงลูกไม่มีตังค์ช้อปปิ้งอะลูก
ทำไงอ่ะ ค่ะคุณแม่
นะ
เกิดคุณแม
ไปกับคุณ
่
เขาก็จะแบบคุณแม่มีไหมอย่างเงี้ยแล้วก็พอมีโอเค
แม่ก็คือจบ มาเมาส์กันเลยต่อเนื่อง
ครับมาต่อเห็นว่าถึงจะอายุแค่สองขวบกับสี่เดือนแต่ว่ากิจกรรมนี้แน่นมากแต่ละสัปดาห์
โอ้
อืมก็ก็เป็นแม่นะเมื่อก่อนก็คือเพื่อนสนิทคือนานาใช่ไหม
อืม
ครับ
ตอนนั้นนางมีลูกแฝดเราก็ยังไม่มีลูกอยู่ในช่วงแบบกำลังแบบเพิ่งแต่งงานเลยเราก็แบบ
อ่าอ่า อ่า
ไปแล้วก็เราก็เลี้ยงหลานไงเออเราก็ไปกับมันทุกวันมันไปเจ็ดวันไม่มี
ครับ
โอ
กิจกรรมไม่ใช่เดี๋ยวว่าย
้
ไม่ซ้ำกันเลย
น้ำเดี๋ยวเปียโนเดี๋ยวเทควันโดเดี๋ยวบัลเล่เดี๋ยวไปเรียน baby ก็แบบ
โอ้
ทุกวันเหรอ
นานามันอะไรนักหนาเออคือแบบก็ด่ามันอะไรให้ลูกอยู่บ้านดูการ์ตูนสมัยเราโตก็
เออ
เอ
เปิดทีวีดูการ์ตูน
ครับครับ
อ
อยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเป็นแม่ก็เลยอ๋อเข้าใจ
ใช่
เข้าใจแล้ว
อ่
แล้วเข้า
เออ
า
ใจแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยหน้าเลยนางก็จะมี
ครับ
ทำอะไรบ้าง
วันจันทร์ก็จะไปไปชิชดะก็จะไปฝึกสมองเป็นการเรียนแบบญี่ปุ่น
ครับ
อ่าอ่าอ่า
เป็น flashcard เรียนตั้งแต่หก
โอ้
โอ้เออเออเออ
เดือนอะไรอย่างเงี้ยคอยแบบจับคู่อะไรอย่างเงี้ย
เลิศ
ครับ
แล้วก็วันอังคารพุธเนี่ยเขาจะไปเรียนยิมนาสติก
อืม
อืม
ซึ่งเขาชอบมาก
อ๋อเขา
อืม
อืม
เออแล้วก็ศุกร์เสาร์ไอ้วันพฤหัสศุกร์เนี่ยเขาจะมีไปเรียน
ชอบ
Baby Genius ก็จะเป็นเหมือนไปฝึกแบบโรงเรียนอนุบาลเข้า
ฝึกสมอง
เซ็นทรัลอีสต์วิล
สังคมเออเซ็นทรัลอีสต์วิลใช่เดี๋ยว
ฝึกอะไรอย่างเงี้ย เออ
กำลังจะพาไป
เดี๋ยวอ่าเข้าได้แล้วหกเดือนไปเรียนได้แล้ว
ทำกันบ้าน
ที่จะไปเหรอที่จะ
ทำกัน
ทำ
ไป
สถาบัน
กันบ้าน
ไปไม่ทีนี้
สถาบันเดียวกันเออน่ารักเขาก็
ทุกคนต้องไป
ดีใช่ไหมอันนี้เป็น
จะแบบก็ดีดีแล้วก็คุณครูก็น่ารัก
ซึ่งเด็กหกเดือนถามว่าทำไมจะต้องให้เร็ว
เขา
มันมัน
ฉันอยากดู
ชอบสนุก
สนุก
การ์ตูน
สนุก
มันสนุกดีเขาได้ไปเข้าสังคมแล้วก็พัฒนาเตรียมตัวที่จะเข้าโรงเรียนมีเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีเพื่อนด้วยเนาะ
เขาไม่มีบ่นอ่ะบอกว่าอยากดูการ์ตูนอยากอยู่บ้านอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็อ๋อช่วงนี้เริ่มมีแบบว่า เวลาขึ้นรถตู้บางทีมันเราเรานานๆเราก็ต้องเปิดการ์ตูนบางทีมันมันมันแบบมันต้องให้เขาได้ดูบ้างอะไรเงี้ย
เออใช
เออ
ช่วง่นี้มีริชาชอบการ์ตูนมากๆนะแม่ริชาชอบการ์ตูนที่สุดนะ
ก็บอกแม่ละ
เออเออ
แม่ต้องดูการ์ตูนเพราะว่าชอบใช่ไหมชอบการ์ตูนไหมคะคือเราไม่รู้หรอกว่าลูกถนัดด้านไหนเราจะส่งเสริมเขาด้านไหนเราก็แบบอ่ะลองอันนี้ก่อนถ้าชอบก็ไปต่อถ้าไม่ชอบดูแล้วแบบเอ้ยไม่ไม่ค่อยอินก็เลิกก็เลิก
อืม
เดี๋ยวเมื่อถึงวัยแล้วเดี๋ยวให้เขาเลือกอ๋อเออเออเออ
เรียน เออแล้วค่อยกลับไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาเลือกเองช่วงนี้จะชอบมาก
อืม
หญิงหญิงหน่อย
คือช้อปปิ้ง
ช้อป
โอ้
แม่วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งไหม
ปิ้ง
ว้ายแล้วเขาซื้ออะไรตัวกระตัวเล็กแค่
อ๋อตายแล้วลูก
ก็ก็ก็เดิน
นี้ซื้ออะไร
ซู
ดู
เดิน
เปอร์
ของเขาก็ซูเปอร์ก็ได้ของเล่นก็ได้หรือว่าแบบเวลาไปแบบร้านเขาจะชอบพวกสีพวกหนังสืออะไร
ดูของเล่น
อ๋
อย่างเงี้ยก็คือจะแบบมี
ครับ
อ
สัญญาอาทิตย์หนึ่งจะให้เล่มนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะรออะไรอย่าง
ชอบศิลปะ
ก็ไม่เหงาเนอะแอนเนอะพอมีลูกอ่ะ
เงี้ย ก็ไม่เหงาริชาริชามีตังค์ป่ะช้อปปิ้งอ่ะ แล้วแล้วทำยังไงอ่ะ
ไม่มี เออหนูทำไง
เออทำไงลูกไม่มีตังค์ช้อปปิ้งอะลูก
ทำไงอ่ะ
นะ
เกิดคุณแม
ไปกับคุณ
่
เขาก็จะแบบคุณแม่มีไหมอย่างเงี้ยก็พอมีโอเคอะไรอย่าง
แม่ก็คือจบ
แล้วนี่ริชาใช้เงินเป็นเหรอคะ
เงี้ย ใช้เงินเป็นไหม
โอ้ย
ใช้เงินเป็น
อ๋
เป็น
โอ้ลิชาลิชาชอบซื้ออะไรลูก
อ
ชอบซื้ออะไร
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ชอบช้อปปิ้งอ๋อ
ช้อปปิ้งอะไรอะลูก
ซื้ออะไรอ่ะซื้อซื้อขนม
อะไรอ่ะ
ซื้ออะไร
ซื้ออะไร
ซื้อของ
เสื้อผ้
บ้าง
ซื้ออะไรซื้ออะไร
า
ซื้อขนม
ซื้อขน
ขนมโอ้โห
ม วันนี้เนี่ยมาทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็มีกิจกรรมเรียกว่าทำงานศิลปะให้แม่ลูกเขาได้ร่วมงานกัน
อุ๊ย อะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวทีมงานจัดมาเลยจัดมาเลยมา
ทางนี้จ้า
ให้พี่แชนดี้มา
งาน
ทางนี้จ้า
อ่า มามามา
อีลุง
หันไปทางโน้น
ทางนี้ไม่ใช่ทางนู้น
ไม่อันนี้เลยเอาอยู่นี่
เขามาทางนี้
มาทางนี้มาทางนี้
มาเลยมาเลยมาเลย
ดูอะไรคะเนี่ยว้าวไหม
เป็นงานศิลปะ
นี
หนู่ชอบทำอะไร
ให้คุณแม่คุณลูกได้ร่วมกัน
หนูชอบทำอะไร
ครับ
สร้างสรรค์
ชอบไหมชอบพวกสี
ทำอะไร
ชอบชอบ
เสืออะไรไหมใช่ไหม
ลูกจะระบายสีหรือลูกจะปั้นดี
ระบายสีไหมคะทำอะไรดี
ปกติพี่แอน
นะ
มันก็ได้แหละ
กับน้องลิชาแบบทำงานเล่นวาดรูปอะไรกันบ่อยไหมฮะ
ปั้นปั้นปั้นด้วย
ชอบชอบคือวันก่อนเนี่ยคือล่าสุดเนี่ยคือไปเรียน
ใช่ไหม
e-baby เนี่ยแหละเขาก็ทุกทุกวันเนี่ยเขาจะต้องมีทำ
เออเออ
art แบบว่าชิ้นหนึ่งทุกวันมีผลงานแล้วตอน
อ่า
อ่าอ่า
เสร็จเรียนเนี่ยเขาจะต้องมีการบ้านแนบมาให้ด้วยเขาก็จะไปโรงเรียนทุกวันตอนเช้าเขาจะต้องแนะนำตัว my name is ลีอะไร โอ้
My name is
เออเขาจะต้องแนะนำเขาจะต้องออกไปแนะนำ
เงียนไปแล้ว กำลังจะเล่นนะกำลังจะเล่น
my name is Lisa ฮิลันพึกแล้วเสร็จเขาจะต้องเอาการบ้านมาส่งแล้วแม่ก็
อุ๊ย
อ๋อ
พาไปเรียนแล้วคือเด็กออกไปพูดทุกวัน This is my homework นี่เขาก็นั่งดูสามอาทิตย์แล้วเอ๊ะทำไมหนูไม่ได้ออกไปพูดเพราะหนูไม่มีการบ้าน
อื ม ไม่มี homework
อ้าวคืออะไร
แม่ แล้วแม่การบ้านลิชาอยู่ไหนโอ้แม่ขอโทษแม่ลืมก็ไปไล่แกะออกจากแฟ้มคือมีหนาเท่านี้คือ
นี่ไงลิชาลูก อุ๊ยทำเป็นกลมๆก่อน
ไม่ได้ทำเลยเอาแล้วครูไม่ได้บอกเหรอว่า
ไม่ได้ทำส่งเลยเขาก็ไม่ซีเรียสไงวันนั้นแล้ววันนั้นจะไปโรงเรียนเขาก็บอกว่าแม่แม่
ทำเป็นกลมๆปั้นกลมๆอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้
ทำการบ้านส่งครูก่อน
เอาอย่างนี้
อ๋อก็ต้องทำกัน
บอกแม่
โอ้บอกแม่
บ้าน
เวลาจะไปเรียนเขาก็นั่งทำการบ้านกันสิบแผ่นอะแล้วเขาภูมิใจมากออก
ด้วย
จะได้ไปแนะน
ไปส่งจะได้ออกไปพูดว่า this is my homework
โอ้สิบแผ่นน่ะ
คือแม่ขอโทษด้วยเออแม่ไม่ได้แบบ
แอร์แล้วตอนหกเจ็ดเดือนเนี่ยเขาเรียนอะไรอ่ะ
เขาก็จะไปเนี่ยแหละให้แบบว่าไปจับนู่นจับนี่สัมผัสเสริม
เสริมอ้ากล้าม
อ๋อฝึกการ
พวกกล้ามเนื้อมัด
เนื้อ
สัมผัสใช
เล็กเข้าสังค
่
ำครับ
มร้องเพลงฟังภาษาอังกฤษให้มันชินอะไรอย่างเงี้ยสนุกกระจายโอ้
โอ้สนุกอ่ะป้าชอบจ้ะ
แล้วเขามีแววที่แบบเออชอบไปโรงเรียนไหมลูก
ชอบนี่ล่าสุด
โอ้โห
คือตื่นเช้าเจ็ดโมงเช้าก็ลงจากบ้านมาลงบันไดมา
นิ่งเลยได้งานศิลปะไป
แม่วันนี้ริชาขอไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม
เออ
เราก็บอกว่ามันเช้าลูกเพื่อนๆในหมู่บ้านเนี่ยเขาโตกว่าเราเขาโตกว่าเราเขาไปโรงเรียนหมดแล้วลูกนางก็ตีหน้าเศร้าเลยแบบหยุดอยู่กลางบันไดแล้วแบบ
ยังไม่ตื่น
ดราม่าฮะ
แม่ เออดราม่าอย่างนี้นะแม่ชาไม่มีเพื่อนเลย
โอ้โถ
เดี๋ยวบางวันก็ไม่มีพ่อ
ถอนหายใจนะถอนหายใจ ริชาไม่มีใครเล่นกับริชาเลย
ริชา acting ใหญ่มากเลยนะ
เล่นใหญ่เราก็แบบ
โอ๊ยตายแล้วลูก
นี่คืออะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะเอายังไงหนูว่าหนูไปโรงเรียนดีกว่าแม่
ริชา
ว้าจะได้มี
อยากมีเพื่อน
เราก็เออนางก็คิดของนางเองว่า
เพื่อนไปโรงเรียนดีกว่าเนาะ
คือนอกจากจะเป็นเด็กที่ไม่งอแงแล้ว strong แล้ว artist แล้ว ยังเป็นน้องที่ใจดีด้วยนะฮะ
อื
ละ
มีเพื่อนเป็นลุงเก็บขยะ
ม
ฮะเป็น
ใช่
อุ้ยน่ารักอ่
เอฟซี ลุงเก็บขยะอย่าง
จ
ะ
นี้
ริงๆต้อง
ขอเล่าช่วงหน้า ขอเล่าช่วงหน้า
อะไรละเอาได้ได้
ขอเล่าช่วงหน้าให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะฮะ
ไปอยู่กันยังไงนะคะ
อ่ะช่วงหน้าทำไมหนูมีลุงเป็นเพื่อนเก็บขยะด้วย
การมีลูกคือเป็นการเล่นละครเวทีทั้ง
โอ้
ลุงเกลียว
วัน
เออเออเข้าใจ
นึกออกไหมคือ
เขาจะเรียกร้องหาเราตลอด
เออแบบแม่นี่บอกก็จะมาแบบโอ๊ยดีจังเลยลูกนะว้าวลูกมันเก่งมากเลยอย่างเงี้ย
คือคือคุณก็เป็นแม่ประเภทนี้ด้วยไง
เข้าใจปะ
ไม่ไม่รู้โอเคผมก็ตกใจ
รู้แล้วว่ารู้แล้วว่าเล่นใหญ่มาจากไหน
นางซ้อมกัน
อ่าเมื่อกี้เราเกริ่นกันไปแล้วนะฮะริช
ครับ
สอง
าเป็น
สองขวบเองอ่ะ
อืม
เออ
รู้เรื่องเยอะ
สองขวบสี่
สอง
มาก
เดือน
ขวบสี่เดือนรู้เรื่องเยอะ
แล้วเป็นเป็น เอฟ ซี ลุงเก็บขยะได้ยังไงอ่ะ
นั่นเนี่ยฮะ
โอ้เรื่องราวมันเป็นยังไง
เรื่องราวมันก็คือวันจันทร์กับวันศุกร์เนี่ยเป็นอีรถเขียวใหญ่ๆเนี่ยมันปี๊บปี๊บปี๊บถอยอะไร
เออ
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยแล้วตอนเด็กๆก็จะพาเขาไปดูว่าแบบเนี่ยคุณลุงขยะมาแล้วนะอะไรเงี้ยมาเก็บขยะให้เราอะไรเงี้ยตอนแรกเขายังไม่รู้เรื่องแต่สัก
เออ
ครับ
พักพอเขาเริ่มโตพอเขาเริ่มแบบแอนฝึกเขาตอนนั้นคือให้เขาไม่ฉี่ไม่อึใส่แพมเพิร์ส
อืม
ฮะ
คือคือ
อืม
ฮะ
ตอนนี้คือไม่อึไม่ฉี่ใส่แพมเพิร์สมาหลายเดือนมามาจะครึ่งปีแล้วมั้ง
อืม
ครับ
คือถ้าปวดก็คือบอกเรา
ไม่เคยอึ
บอก
คือบอกคือบอกเขาว่าริชาอย่าอึใส่แพมเพิร์สนะต้องอึใส่ toilet นะไม่อย่างนั้นอ่ะสงสารคุณลุงขยะ
โอ
เขาจะต้องเอาแพม้เพิร์สเราเหม็นเหม็นอีอีอ่ะไม่สงสารเขาหรอเขาก็
อื ม
อืมอืม
เออสงสารอะไรเงี้ยตอนนั้นเขาก็จะปวดอึเขาก็จะไปอึในชักโครกมาตลอด
โอ
โอ้เก่ง
เลยเออแล้วก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยก็แล้วเวลาเล่นอยู่หน้าบ้านคุณลุงมาเขาก็จะคุยกันว่าแบบน้องริชาไปไหนวันนี้อะไร
้
เอาลุงก็ถามถึงอ่ะ
เงี้ย ลุงเขาจะถามเขาจะแบบน้องริชาเขาก็จะโบกมือกันมาตั้งแต่
อ่า
รักกันเลยรักกัน
เล็กๆเออเขา
เป็น
เลย
ก็จะแบบและทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปี๊บมันจะแบบอัตโนมัติมันจะแบบเหมือนหมาแบบปี๊บปี๊บลุงคุณลุงขยะมาแม่อะไรอย่างเงี้ยเขา
เอฟ ซี กันละกัน
หลอกไปพูดคุยหรือว่าไง
ก็จะแบบอยากดูเออก็คือแบบคุณขยะแล้วก็
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนไปแล้ว
โอ
แล้วก็เคยแบบเหมือนแบบเราก็ไปเที่ยวมาตอนนั้นแล้วก็แบบมี
้
อืม
ขนมเยอะมากแล้วเราก็เลยจัดจัดส่วนแบบแบ่งว่าอันนี้จะให้พี่ซันเดย์คนนี้จะให้เพื่อนในหมู่บ้านคนไหนจะให้ใครจะให้พี่เป็ดน้ำจะให้ใครแล้วก็จะให้คุณลุงขยะด้วย
พี่ซันเดย์
โอ
โอ้เอ็นดูว่
เออนางก็
้
า
จัดว่าอันนี้ให้คุณลุงขยะเราก็ไปยืนรอหน้าบ้าน
อืม
แล้วมาปี๊บมาปั๊บนางยื่น
เออนางก็แบบคุณแบบดิฉันมีขนมให้ก็ไปยื่นให้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จะแบบมีอะไรอยากจะเอาไปให้เขาตลอดเลย
เออ
โอ
เที่ยว้เป็นญาติ
เพื่อนสนิท
เป็น
สี
เพื่อนสนิทเป็น
ญาติ
กันไปแล้ว
ญาติ
สนิท
อ่ะ
เออ
กันก็เป็นคุณลุงเนี่ยรู้จักกันมาปีกว่าละ
เออ
โอ้ดีนะลุงก็ชื่นใจเนาะโอ้ได้มา
เออลุงเขาก็แบบเขาจะคอยถามริชาเป็นยังไงวันนี้ไปเรียนอะไรเขาก็จะทักทายกันอะไรเงี้ย
โอ้
โอ้ยมีเพื่อนแล้ว
เป็นเพื่อนใหม่เลยอ่ะ
เพื่อนกัน
เรามีเพื่อนหลายรุ่นเลยริชา ที่ถามถึงกิจกรรมครอบครัวบ้าง
<laughs> ได้หมด
เออ
อ่า
อืม
ปกติเวลาว่างๆทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะพาริชาไปเที่ยวไหนยังไงบ้าง
น่าจะชอบเที่ยวต่างจังหวัด
ส่วนใหญ่ก็ เออ
ทะเลป่ะ
อะค่ะ
ไป
เออ
บ้านนี้ชอบทะเล
ทะเลก็คือถ้าไม่ขึ้นเหนือก็จะไปภูเก็ตอะไรเงี้ยก็คือถ้ามีเวลาว่างเยอะๆนะก็จะไปแบบ เนี่ยก็คือไปเหนือไปดูโรงแรมหรือไม่ก็ไปใต้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาคุณพ่อไปไปถ่ายรายการไปด้วยไหมมีติดตามไหม
เออเดี๋ยวนี้หนีไปด้วยคือเนื่องจากไม่มีพ่อหลังๆที่แบบไม่มีพ่อแล้วก็รู้สึกว่าแบบพ่อก็แบบไม่ได้อยู่ในช่วงแบบ moment ที่เขาทำอะไรได้ใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่ได้มีส่วนร่วมเขาก็จะรู้สึกแบบเฮ้ย
ครับ
left out แบบเฮ้ยผมไม่อยู่แบบเริ่มเริ่มนอยเริ่ม
เป็นคนนอกไปแล้ว
เออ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 
นอยว่าแบบรักแม่มากจะเอาแต่แม่คนเดียวเขาก็จะเริ่มอิจฉาเขาก็จะแบบอ่ะทริปนี้ไม่ปีนเขาอ่ะ
เออ
ขอบคุณ
ไปเบาๆก็เอาลูกเมียไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้อยู่ด้วยกันเออก็จะได้ไปเที่ยว
อ๋อสิบวัน
อืม
เมืองนอกก็ล่าสุดดิฉันไปไหนมานะไปเยอะเลย
เยอะ
เยอรมัน
โอ
แล้ว
้
สนุกไหมคะ
ก็อะไรนะสนุกไหมคะ
ถูกไหมคะ
สนุกไหม
สนุกไปกินอะไรที่เยอรมัน
ไส้กรอก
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 ไปอีกไหมไปอีกไหม
โอ้ดีงาม
หนูอยากไปอีกไหม
เยอรมัน
ไปอีกไหมคะอืม
ลูก
อู้
อยากไปอีก
ไป
หนาวไหมเยอรมันหนาวไหมลูก
นะ
หนาวเนอะแต่สนุกใช่ไหม
แล้วหนูไปไหนอีกนะออสอะไร
สนุกไหม โอ้
ออสเตรี
อุ้ยสองขวบไปออสเตรีย
ย โอ้
ใช
แล้ว
ยนี่ก็ไปมาเก้าประเทศแล้วนะ
่
โอ้
สองขวบสี่เดือนเนี่ย
ไปตั้งแต่สามเดือน
เออคือ
ลุงแล้ว
คุณ
แบบเที่ยว
นะคะ
สถานทูตออกไว้ได้เลยจ้ะวี
เยอะมาก
เออ
ซ่า
ไม่ใช่พี่อยู่กับลุงอยู่ดีพับเผ็ดให้ทำไมลูก
เออ เอ
แต่แอนเก่งนะเวลาไปต่างประเทศเนี่ยแอนไม่เอาพี่เลี้ยงไปใช่ไหม
อีลุง
ไม่เอาไปไม่เอาไป
โอ้ยโอ้ย
นางก็ดูแลเดี่ยวไปเลยเก่งมาก
ก็ดูไปเออก็ก็จากจากเมื่อก่อนไปแบบกระเป๋าห้าใบคือหนึ่ง
ลุงมือสั่น
อืมเออเออ
คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มหดคือของจำเป็นแบบเริ่มน้อยลงเริ่มเริ่มเรียนรู้ว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เริ่มเรียนรู้แล้วว่า เก่งว่ะแม่เก่ง
ใช่เก่งวิชาอะไรอ่ะลูกนี่อะไรครับ
ก็จะมี
เห็ด
อะไรครับ
มัชรูม
อะไรอุ้ย
ไม่
อ้าว
อ้าวโอ้ย
อ้าว
mushroom
เออเออ
หลุดเลยอ่ะหลุดเลยอ่ะ
อ่ะติดใหม่ติดใหม่อ่ะลูกติดใหม่อ่ะติดใหม
โอ้โหหลุดเลยลูก
เอ้
หัวหลุดไป
่
ย
แล้ว
เอาใหม่
ไม่ไม่ไม่
เอาใหม่
เลยให้
ไม่
อ่ะให้
ลุงโบ
ไม่
ลุงโบ
ทำใหม่
ไม่
ทำให้ลุงโบ
เลย
เออ
ได้
ทำใหม่
นิชาอยากได้ตัวอะไรให้ลุงโบ
ได้ได้
ให้ลุงโบ
ปั้นให้
เอาอะไรเอา
ลุงโบ
อยาก
อะไร
ผู้ที่จะมีลูกสาวลูก
เอาอะไร อืม
อะไร
ลุงโบกำลังฝึก
เอา
เอา
งูชมพูแล้วกันนะ
โอ้ยดูสิ
งูแปดตัวเลยเอางูแปดตัวเยอะๆ
เยอะๆเลย
ไม่งอแงเนอะ
ไม่ค่อยงอแงร้องไห้น้อยมากคือโชคดีนะว่าแบบเหมือน
ที่น่ารัก
เลี้ยงง่ายใช่ไหม
เราเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กแล้วเขาก็นอนทุกอย่างเป็นเวลาคือเหมือนเราฝึกเขามาตั้งแต่เล็กๆคือทุกอย่างมีเวลากินนมตอนนี้กินข้าวตอนนี้นอนกี่โมงเออตื่นเช้ามาเจ็ดโมงต้องนั่งอื้อให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านทุก
อุ้ยเป็นระเบียบดีเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ดูสิแม่เก่งนะอันเนี้ยอันนี้คือแม่เก่ง
วัน แล้วมันจะสบายคือต้องฝึกอยู่ที่ความอดทนของเราด้วยแล้วก็โชคดีที่เขาก็ให้ความร่วมมือดี
ครับ
อืม
คือทุกวันนี้จะไปไหนคือสบายคือตื่นเช้าปุ๊บนั่งถ่ายให้เรียบร้อยนั่นลูกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเป็นเวลากินข้าวก็ต้องอันนี้เสร็จมีทุกอย่างมันเป็น
เออ เออดี
ตื่นกี่โมงตื่น
ตาราง
อ่ะ
กี่โมง
ตื่นเจ็ดโมง
เจ็ดโมงแล้วอื้อ
อืม
เออเออก่อนเลยแล้วก็ลงมากินข้าวทำอะไรเสร็จอ่ะสมมตินี่จะไปไปไปเรียนยิมนาสติกอ่ะเก้าโมงครึ่งก็ต้องออกไปรับเรียนสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีตารางของเขาอยู่บ่ายสามก็คือนอนถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ออกไปเล่นไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก่อน อืม
คนที่มีวินัยที่สุดคือแม่นะจริงๆแล้วอะ
ใช่ต้องมีวินัยนะคือมันมันทดสอบความอดทนไม่ได้
เนาะเพราะถ้าไหลไปตามเขาเองเนี่ยก็จะ
โอ้โหย้วยเลยจ้ะย้วยจ้ะ
ไม่มีระเบียบวู้ นี่มันงูหลายสีนี่นะ อ้าวแล้วมันเหนื่อยนึกออกการมีลูกคือเป็นการเล่นละครเวทีทั้ง
มันอ๋อ
งู
วัน
เออเออเข้าใจ
เกลียว
นึกออกไหมคือ
เขาจะเรียกร้องหาเราตลอด
เออแบบแม่นี่บอกก็จะมาแบบโอ๊ยดีจังเลยลูกไม่ได้ว้าวลูกมันเก่งมากเลยอย่างเงี้ย
คือคือคุณก็เป็นแม่ประเภทนี้ด้วยไง
เข้าใจปะ
ไม่ใช่ไม่รู้โอเคผมก็ตกใจอะไรวะ
รู้แล้วว่ารู้แล้วว่าเล่นใหญ่มาจากไหน
โอ้ตายละ
นางซ้อมจะทุ่มเทด้วยไง
ไม่แล้วลูกก็เลยดราม่าไงเล่นเล่นใส่แม่คืน
เออก็จะเป็นไปได้นะเออก็เป็นไปได้
จะให้ลิ
ว่าให้ให้ป้าอ้นดูซิมันตัวอะไร
จะให้ ให้ลิชา
อ๋อป้ากลัวงูลูกป้ากลัวงูใจจะขาดแหละ
ลุงไม่กลัว
นี่
ป้ากลัว
ลุงไม่
นี่นี่
คน
งู
กลัว
พี่พี่ไม่กลัวงูชอบ
นี้ไม่กลัวงูเอาไปให้เลยคนนี้
ป้ากลัว
คนนั้นรักงู
เออ
งู
กิน
มาก
เออ
กิน
ลิชาอย่า
โอ้
ถูก
เอามา ลิชา
งงไหม
ลูกอย่ากินงู
งงไหมกินได้ไหมคะ
กินได้ไหมลูก
มันเป็นยังไง
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้หรอ
งูมันเป็นยังไงงูมีอะไร
ลุงก็ชอบกินงู
งูเผ็ด
เผ็ดงูเผ็ด
เฮ้ย
เผ็ดเหรอ
งูเผ็ด
งูผัดเผ็ดงูผัดเผ็ด
งูมีพิษหรือเปล่า งูเป็นอะไรนะ
งูเผ็ดเหรอลูกโอเคไม่กิน
คุณแม่ฝากแนะนำเคล็ดลับการเลี้ยงลูกหน่อยฮะ
เออ
เคล็ดลับเหรอ
เออเพราะว่าเลี้ยงลูกดีอะ
คือ มันมันไม่ได้มีกฎมันไม่ได้มีกฎตายตัวหรอกเพราะว่า
ต้องเป็นระบบระเบียบไว้อะเนาะ
อะไรลูก
เด็กแต่ละคนเขาเป็น individual มันหมายถึงว่าเขามีบุคลิกเขาเป็นตัวตนของเขาเองเพราะฉะนั้นเราจะเอาวิธีอาจจะมาปรับปรับปรับได้นิดหน่อยแต่จะมาเอาวิธีเดียวกันมันอาจจะ
อืม เป๊ะๆเลยไม่ได
อาจจะใช้ไม่ได้เราก็ต้องดูลูกเราแล้วก็ดูความไอ้นี่ของเรา
้
สังเกตอะเนาะ
ด้วยสังเกตด้วยว่าเขาชอบอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็แบบเลี้ยงไปแบบ ให้มันมีความสุขอะตามธรรมชาติให้มันมีความสุขไม่ต้องปรุง
ไปตามธรรมชาติเขาอะแหละเออ
ให้มีความสุข
แต่งอะไรมากไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับเขามากอะไรอย่างเงี้ย
มัน เราต้องหมั่นสังเกตด้วยนะว่าเขาจะไปทางไหนอะไรเงี้ย
ใช
งูหลายสีแหละ
คอ่ยคอยดู
ก็คือมันเปลี่ยนตลอดแหละเด็กเดี๋ยววันนี้ชอบอันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ชอบก็ต้องเปลี่ยนไปตามเขาแต่ก็คือทุกอย่างเราก็คือแค่แบบเนี่ยให้มันเรื่องสุขภาพให้เขาแข็งแรง
หนอน หนอน หนอนใช่ไหม
ครับ
โภชนาการการทานอาหารให้เขาดีพักผ่อนให้เต็มที่ในวัยที่เขาควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแล้วก็เนี่ย
อื ม ครับ สุดท้ายก็ต้องปล่อยเขาเป็นยังไงแล้วก็ค่อยๆประคองไปเนาะพี่แอนเนาะ
ใช่ใช่เราก็ใช่ถูกต้อง
มีอะไรจะฝากผลงงผลงานไหมฮะ
จำป้าอ้นไหม จำชื่อได้ไหมป้าอ้นเรียกก่อนเร็วป้าอ้น
ก็ก็ติดตามก็ตอนนี้ก็คือดูเราก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้มีงานอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวแม่เองก็คงตอนนี้ยังไม่มีอะไรเงี้ยก็
เรียกป้าอ้นเร็ว ป้าอ้นกลัวงู ป้าอ้น
อืมเลี้ยง
เขาดู
ติดตาม
ลูก
ลูกเต็มตัว
เออเลี้ยงลูกบางทีก็ดูได้ตามรายการพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เราจะไปเที่ยวด้วยกันเป็นครอบครัวดูในไอจีก็ได้หรือว่าดูใน Viewfinder ก็ได้เขาก็จะเป็นพิธีกร
ดูในไอจีก็ได้นะว่าไปเที่ยวไหนกันอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เออ
รับเชิญอยู่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพิธีกรรับเชิ
คนเนี้ย
ญ
ได้ค่าตัวมาได้ค่าตัวมาอย่างเงี้ย
ก็ลงลงคุณโบอยู่
เออเนี่ยเออเนี่ยพ่อยังไม่จ่ายเลยเนี่ยเนาะ
ขอบคุณลิชาแล้วก็น้องแอนด้วยเน
เนี่ย
ค่
อะ
ขอบคุณนะ
ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากพี่แอนครับ
คะขอบคุณนะคะขอบคุณนะค
เธอฉัน
ขอบ
ะ
เรียกลิชาแต่เรียกน้องแอน
คุณนะครับ
งงว่ะ
สับกันไปหมด
แม่กับลูก
แม่แอนกับน้องลิชา
เออใช่ไหมคะ
ครับผมเอายังไงเดี๋ยวมาเจอกันได้ใหม่นะฮะทุกวันอาทิตย์
เออ
แปดโมงยี่สิบห้า ช่อง ยี่สิบแปด กับรายการ
ปากว่ามือถึง
ลิชาอยากทำท่าใช่ไหมล่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทัน
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
นี่เราทำอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรคะ
อ๋อ
ลิชานี่
มานายจ้า
ลิชาลิชาคะ
<laughs> มานายลูกมานาย
นะ
ทำไมหัวและคอมันห่างอย่างนี้
นะ
เลยยังไงวะทำไมตัวแปลกๆ
ลิชา
สวยไหมครับ
มีของขวัญจะ
สวยไหมลูก
ให้ล่ะ
ให้ลูก
ไม่สวยด้วย
เสร็จแล้วพูดสิ
หลานแบบ
สิเซล
เสร็จแล้ว
ลิชาลุงเสียใจอ่ะลุงร้องไห้
ลิชา ลุงเสียใจ
เมื่อกี้เรียกว่าว่าจ่าเหรอครับ
เขาเรียกจ๋า
จ่าอ๋อจ่า